วิถียุทธ์คนเคาะยามแห่งต้าเฟิง ตอนที่ หกสิบเก้า แม่นยำราวเทพจับวาง สีชีอันกวาดสายตาไปยังผู้ร่วมงานช้าๆ กล่าวเสียงทุ้มหนักว่า นี่คือแร่เซียวสือ สำหรับผู้ฝึกยุทธที่ร่ำเรียนมาน้อย ขาดความรู้เหล่านี้ ย่อมไม่คุ้นเคยกับคำว่าแร่เซียวสือ ซ่งถิงเฟิงหันไปสบตากับจูกว่างเซียว ขมวดคิ้วกล่าวว่า แร่เซียวสือ สีชีอันพิจารณาครู่หนึ่งกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะเปลี่ยนชื่อเรียกหากว่าเรียกดินประสิว พวกเจ้าน่าจะเข้าใจง่ายกว่า เป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำระเบิด สีหน้าทุกคนในที่นั้นล้วนแปรเปลี่ยนอย่างไม่อาจควบคุม การทำระเบิดเป็นวิชาลับของต้าเฟิง เป็นหนึ่งในสิ่งที่ใช้สยบแว่นแคว้นต่างๆทั่วสี่คาบสมุทร สิ่งเดียวที่เกี่ยวข้องกับระเบิด ไม่ว่าวัตถุดิบหรือสูตรการผสม ล้วนถูกควบคุมอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะแร่เซียวสือนี้ แม้แต่หน่วยคนเคาะยามยังแทบไม่ทราบส่วนประกอบของระเบิด ภูเขาต้าหวง พบแหล่งแร่ดินประสิว ทั้งยังมีร่องรอยการขุด ใบหน้าซ่งถิงเฟิงไม่เหลือรอยยิ้มแม้แต่น้อย กล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมผิดปกติ รีบกลับเมืองหลวง รายงานเรื่องนี้ขึ้นไป ในยามนี้หากเทียบกับปีศาจออกอาละวาดแล้ว เรื่องการค้นพบดินประสิวเป็นเรื่องสำคัญยิ่งกว่า หลี่ชิงมองดูผู้ใหญ่บ้านผมขาว ออกคำสั่งว่า จับมัดไว้แล้วนำตัวไป ภูเขาต้าหวงกลับมีแหล่งดินประสิว ในฐานะผู้ใหญ่บ้านจะบอกว่าไม่รู้เรื่องได้ยังไง ไม่ว่ายังไงก็ต้องนำตัวกลับไปสอบสวน มือปราบสองคนปลดเชือกจากเอว มัดมือสองข้างกับผู้ใหญ่บ้านไว้ด้านหลัง คุมตัวเดินออกไป ผู้ใหญ่บ้านสมควรไม่ทราบเรื่อง ไม่เช่นนั้นคงไม่พาพวกเรามาที่นี้ เรื่องนี้ไม่สมเหตุสมผล อีกทั้งหากวิเคราะห์จากวาจาท่าทาง เขาเหมือนคนที่ไม่ทราบเรื่องจริงๆ ชายชราไร้การศึกษาคนหนึ่ง คงไม่อาจเป็นดาราเจ้าบทบาทได้ ปีศาจขับไล่ชาวเหมืองเพราะดินประสิวจริงหรือ ความเป็นไปได้ไม่มากนัก ต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบ เวลาของการขุดดินประสิวจึงจะตัดสินใจได้ สือชีอันเรียบเรียงความคิดต่างๆ ชูคบไฟขึ้น เพิ่งเดินพ้นจากถ้ำพลันได้ยินหลี่ชิงร้องเสียงแหลมขึ้นระวัง ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงกรีดฝ่าอากาศ เงาสีดำสายหนึ่งพุ่งจากด้านข้าง รวดเร็วจนไม่ทันรับมือ เปรี้ยง ค้องทองแดงกลางอกปริแตก สีชีอันรู้สึกคล้ายถูกรถไฟความเร็วสูงพุ่งชน แรงอัดรุนแรงกระแทกเขาปลิวออกไป ความคิดดับวูบลงทันที การลอบจู่โจมกระทันหันทำให้ทุกคนรับมือไม่ทัน ต่างมีปฏิกิริยาที่แตกต่าง มือปราบทั้งสามชักดาบประจำตัว หยิบหน้าไม้ออกมา จูกวางเซี่ยว กวาดเท้าเตะผู้ใหญ่บ้านเข้าไปในโพรง ซ่งถิงเฟิงชักดาบ ตวาดว่าเข้าไปอย่าได้ออกมา บนก้อนหินใหญ่ข้างปากทางเข้า มีสัตว์ประหลาดลำตัวยาวสองจั้งหมอบอยู่ รูปร่างของมันคล้ายกิ้งก่า มีเกล็ดหนาๆคลุมแผ่นหลัง หน้าผากมีเขาแหลมยาว ลูกตาสีอำพัน เปล่งประกายเย็นเยียบอำมหิต ขาหน้ามีสี่นิ้ว แก้มของมันพองขึ้น คล้ายซ่อนอาวุธลับที่สามารถยิงโจมตีได้ตลอดเวลา ฟุบ เงาดำที่รวดเร็วจนตาเนื้อยากจะมองทัน พุ่งออกมา ตรงเข้าโจมตีซ่งถิงเฟิง ซ่งถิงเฟิงหรี่ตา ร่างกายรวดเร็วกว่าสมอง เคลื่อนไหวตามสัญชาตญาณ ทิ้งตัวไปด้านหลัง หลบรอดการโจมตีทะลวงหัวใจไปได้ รีชิงกระแทกเท้าไปข้างหน้า เหยียบหินแตก เตะผงหินปลิวขึ้น สองมือกุมดาบเข้าโจมตี คมดาบสั่นสะเทือนด้วยความเร็ว ติง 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 เสียงชวนเสียวฟันดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง คมดาบกระทบปลายลิ้น บังเกิดเป็นประกายไฟ ยามนั้นทุกคนจึงเห็นว่า ปลายลิ้นยาวของสัตว์ประหลาดตัวนั้น มีเกล็ดเล็กละเอียดชั้นหนึ่ง สัตว์ประหลาดคล้ายรู้สึกเจ็บปวด ตวัดลิ้นยาวกลับไป เท้าทั้งสี่ข้างค้ำยันร่างกายใหญ่โต ก้มมองทุกคนเบื้องล่างอยู่บนก้อนหินใหญ่ แก้มของมันพองขึ้น อ้าปากสีแดงราวโลหิต ส่งเสียงคำรามดังกึกก้อง เสียงคำรามทำให้บรรดานกป่า พากันแตกตื่นโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้า สติของซ่งถิงเฟิงกับพวกพลันเลินลาง ท้ายทอยคล้ายถูกฟาดด้วยค้อน ระดับผู้ฝึกฌาน หัวใจพลันหล่นวูบ พยายามฝืนอาการวิงเวียน ใช้ด้ามดาบเคาะใส่กลางอกทีหนึ่ง มง เสียงฆ้องทองแดงดังกังวานราวกับเสียงระฆังปลุกจากฝัน คลื่นเสียงต่ำช่วยเรียกสติกลับคืนมาอีกครั้ง ทั้งสองฝ่ายฟื้นจากอาการวิงเวียน เข้ารับมือศัตรูทันที ลีชิงถอยไปด้านหลังพร้อมออกคำสั่งต่อมือปราบระดับกายธาตุขั้นสูงสองคน พวกเจ้าใช้หน้าไม้โจมตีดวงตา ใต้คางและปากของมัน นี่เป็นจุดที่อ่อนนุ่มทั้งสิ้น ซ่งถิงเฟิงปลดค้องทองแดงโยนให้จูกวางเซี่ยว กล่าวว่าเจ้ารับผิดชอบดึงดูดความสนใจมันจากด้านหน้า ระวังด้วย เมื่อครู่เขาเห็นอย่างชัดเจนว่า ค้องบนหน้าอกของสีชีอันได้รับความเสียหาย จึงรู้ได้ว่าค้องทองแดงใบเดียวไม่อาจต้านทานลิ้นของสัตว์ประหลาดนี้ได้ เมื่อนึกถึงสีชีอัน ซ่งถิงเฟิงรู้สึกเสียใจอยู่บ้าง แม้ค้องทองแดงจะสามารถต้านทานการจู่โจมสุดกำลังของผู้ฝึกฌานได้หนึ่งครั้ง ทว่าเมื่อครู่สัตว์ประหลาดยังคงลอบโจมตีประสบผล สีชีอันไม่ได้ระวังป้องกัน อาจถูกพลังที่เหลือจู่โจมกระแทกหัวใจจนแหลก ก็เพิ่งมีอายุงานเพียงวันเดียว ช่างเป็นเรื่องที่โหดร้ายยิ่งนัก ซ่งถิงเฟิงสะกดความรู้สึก ชักดาบพุ่งทะยาน โจมตีสัตว์ประหลาดจากด้านข้าง สัตว์ประหลาดรูปร่างเหมือนกิ้งก่า กรอกตาสีอำพันดุร้าย ทำท่าคล้ายจะหันตัวแลบลิ้น จูกวางเซี่ยวรีบตีค้อง สร้างความสั่นสะเทือนต่อโสตประสาทของสัตว์ประหลาด ขณะเดียวกันก็บรรจุลมปราณใส่คมดาบ ส่งเสียงคำรามต่ำๆ ปราณดาบพุ่งออกไปเป็นเส้นโค้ง ปรากฏความร้อนจนอากาศบิดเบี้ยว สัตว์ประหลาดมีร่างกายใหญ่โต ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ จึงก้มหัวลง ใช้เขาบนหน้าผากต้านทานปราณดาบ ก่อนจะสะบัดหางโจมตีซ่งถิงเฟิงอย่างแม่นยำ ราวกับมีดวงตางอกเงยอยู่ด้านหลัง ซ่งถิงเฟิงขวางดาบเข้าต้อนรับ ร่างถูกกระแทกปลิวออกไป ลีชิงที่กำลังบุกเข้ามาสบโอกาส ฟันดาบใส่ท้องสัตว์ประหลาด แต่มันกลับหลบได้ราวกับรู้ล่วงหน้า ผู้ฝึกยุทธระดับฝึกฌาน เผ่ามารมีพลังวิญญาณอันกล้าแข็ง สามารถแผ่ไปรอบด้าน เพื่อสัมผัสรับรู้ความเคลื่อนไหวโดยรอบ การสะกดรอย ดักซุ่ม เล็งเป้า จิตสังหาร ล้วนไม่อาจรอดพ้นการรับรู้ของผู้ฝึกยุทธระดับฝึกฌาน นี่คือความพิเศษที่มีเฉพาะผู้ฝึกฌาน มารดามันเถอะ ข้าออกรบยังไม่ทันประสบชัย ก็เกือบต้องมาตายก่อนแล้ว ข้ามพ้นมาถึงระดับฝึกปราณไม่ใช่เรื่องง่าย ยังไม่ทันได้เสียพรหมจรรย์ก็ต้องมาพลีชีพ สีชีอันหมดสติไปชั่วครู่ ไม่นานก็ฟื้นคืนมา เขาได้ยินเสียงต่อสู้ดุเดือดอยู่ไกลๆ เขาไม่ได้ลุกขึ้น แต่ค่อยๆคลืบคลานไปข้างหน้า ขณะที่ไม่มีผู้ใดสังเกต เขาคลานขึ้นไปยังที่สูงแห่งหนึ่ง สีชีอันล้วงคันช่องหยกบานเล็กออกมา กดลงที่ด้านหลัง เทหน้าไม้กับยาพิษก่อนกระดูกออกมา ทายาพิษลงไปอย่างเงียบงัน เขายกหน้าไม้ขึ้นโดยไม่ส่งเสียง เล็งไปที่สัตว์ประหลาด รอคอยโอกาส มง ชูกวางเซี่ยวตีของทองแดง จู่โจมสมองของสัตว์ประหลาด ปิดกั้นโสตประสาทของมัน สีชีอันกำลังจะยิง เจ้าสัตว์ประหลาดพลันพลิกตัว ทำให้พวกซ่งถิงเฟิงมึนงง ไม่ทราบว่ามันทำเช่นนี้ด้วยเจตนาใด น่าตายยิ่งนัก การลอบโจมตีใช้กับยอดฝีมือระดับฝึกฌานไม่ได้ สีชีอันผู้ที่ทราบสาเหตุลอบกลด่าในใจ วิธีการที่แน่นอนที่สุดก็คือเฝ้ารอต่อไป ให้ซ่งถิงเฟิงกับคนที่เหลือบั่นทอนกำลังหรือทำร้ายเจ้าสัตว์ประหลาดบาดเจ็บ ลดพลังวิญญาณของมัน เมื่อนั้นเขาจะมีโอกาสใช้อาวุธวิเศษที่สามารถสังหารระดับผู้ฝึกฌานปิดฉากมันซะ ไม่นานสีชีอันก็ละทิ้งความคิดนี้ ลีชิงคล้ายแม่เสือดาวปราดเปรียว ขายาวทรงพลังทั้งสองข้างวิ่งอย่างรวดเร็ว ส่งเสียงตวาดคราหนึ่ง ในที่สุดก็สามารถใช้คมดาบที่สั่นสะเทือนด้วยความเร็วสูงแทงใส่ท้องสัตว์ประหลาด โลหิตสดๆย้อมคมดาบ ราวกับเหล็กถูกเผาจนแดงก่ำ ส่งเสียงร้องดังชา บังเกิดควันโลหิตขึ้น สัตว์ประหลาดได้รับความเจ็บปวด ส่งเสียงร้องอย่างโกรธแค้น หันศีรษะมา พองแก้มออกมา เงาดำยิงพุ่งผ่านอากาศ สีหน้าของหลี่ชิงพลันหมองคล้ำ ใบหน้าอันงดงามฉายความแตกตื่น นางไม่อาจหลบการโจมตีนี้พ้น ทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งพลันพุ่งเข้ามา โอบกอดเรือนร่างอันอวบอัดแข็งแรงกลิ้งไปด้านข้าง ซ่งถิงเฟิงรีบเข้ามาช่วย แทงดาบใส่เนื้อนุ่มใต้ท้องสัตว์ประหลาด บีบไม่ให้มันโจมตีนาง ลีชิงรู้สึกว่าลำแขนแข็งแรงคู่หนึ่งโอบเอวของนาง ร่างกายบุรุษหนักๆทับอยู่ด้านบน ลมหายใจของนางหอบกระชั้น สายตาจับจ้องไปยังบุรุษผู้นั้น โพลงออกมาอย่างตกใจว่า เจ้ายังไม่ตาย สีชีอันอมยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ก็เกือบไปแล้ว หากไม่มีคันฉ่องหาไทยของซ่งชิงปกป้องไว้ หลี่ชิงต้องการกล่าวสิ่งใด พลันเห็นหางสัตว์ประหลาดฟาดลงมาจากด้านบน จึงรีบโอบกอดสีชีอันกลิ้งไปด้านข้างพร้อมกัน เปรี้ยง จุดที่ทั้งสองอยู่เมื่อครู่ ถูกฟาดเป็นรอยลึก หักล้างกันแล้ว สีชีอันส่งยิ้มให้นาง ทั้งสองแยกออกจากกัน พุ่งเข้าไปช่วยซ่งถิงเฟิงโจมตีสัตว์ประหลาด สาเหตุที่เขาละทิ้งวิธีลอบจู่โจม แต่เลือกเข้าเผชิญหน้า เป็นเพราะว่าผู้ฝึกปราณสามคน ไม่อาจสู้กับสัตว์ประหลาดระดับฝึกฌานหนึ่งตัวได้ สุดท้ายสัตว์ประหลาดไม่ทันถูกเคี่ยวกรำจนตาย สีชีอันอาจกลายเป็นนักสู้โดดเดี่ยวไปก่อน เมื่อเห็นผู้ร่วมงานยังไม่ตาย ในตาจูกวางเซี่ยวกับซ่งถิงเฟิงเป็นประกายวูบหนึ่ง ลอบรู้สึกยินดี สีชีอันล้วงพิษกร่อนกระดูกมาทาบนคมดาบ ก่อนจะโยนขวดยาพิษให้กับหลี่ชิง กล่าวว่า เอาทาบนคมดาบ หลี่ชิงจ้องมองเขาแวบหนึ่ง ถอยหลังไปสองสามก้าว ทายาพิษลงบนคมดาบ ก่อนจะโยนต่อให้ซ่งถิงเฟิงกับจูกวางเซี่ยว ซ่งถิงเฟิงเคราะห์ร้ายกว่าผู้อื่น ขณะทายาพิษ กลับถูกสัตว์ประหลาดโจมตี ลิ้นยาวตวัดผ่านแขน เกล็ดบนลิ้น ขูดเนื้อเป็นบาดแผลฉกรรจ์ หลี่ชิงฟันดาบใส่สัตว์ประหลาดทีหนึ่ง เห็นบาดแผลพลันเปลี่ยนเป็นสีดำ ส่งกลิ่นเหม็นเน่าออกมา จึงหันไปทางสีชีอันกล่าวด้วยความยินดีว่า ได้ผล เมื่อได้สีชีอันเข้าร่วม ผู้ฝึกยุทธระดับฝึกปราณสี่คน รุมล้อมสังหาร กอบกับเป็นผู้ฝึกกายธาตุอีกสองคนคอยยิงหน้าไม้ก่อกวน จึงเริ่มพลิกเป็นฝ่ายได้เปรียบ เจ้าสัตว์ประหลาดมีพละกำลังมหาศาล มีลิ้นที่ร้ายกาจ ทว่าโครงสร้างร่างกายที่ใหญ่โต ทำให้มันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วเช่นผู้ฝึกยุทธที่เป็นมนุษย์ บาดแผลของมันเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ ระวัง สีชีอันสะบัดดาบบรรจุปราณลงไป ฟันใส่หางสัตว์ประหลาด ช่วยเหลือหลี่ชิงที่ยอมเสี่ยงบาดเจ็บเพื่อสร้างบาดแผลให้กับศัตรู ง่ามมือของนางฉีกขาด โลหิตสดๆไหลเป็นทาง สีชีอันดุหลี่ชิงว่า เจ้าไม่ต้องการชีวิตแล้วหรือไง เป็นสตรียังต้องเสี่ยงตายถึงเพียงนี้ หลี่ชิงมองดูเขาแวบหนึ่ง กล่าวด้วยน้ำเสียงที่แฝงความอ่อนโยนของสตรีเป็นครั้งแรก อืม โอ้ สัตว์ประหลาดส่งเสียงคำราม ปลดปล่อยพลังวิญญาณอันน่ากลัวออกมาอีกครั้ง สีชีอันกับพวกระวังตัวอยู่ก่อน จึงรีบถอยหลังยืดระยะห่างอย่างรวดเร็ว ป้องกันการถูกโจมตีจากลิ้นยาว นึกไม่ถึงว่า เมื่อเจ้าสัตว์ประหลาดบีบให้ทุกคนถอยไป ตัวมันกลับหันหลัง ตะกุยเท้าราวกับติดปีก หลบหนีไปแล้ว มันมุดเข้าป่า ร่างกายใหญ่โตกระแทกต้นไม้ ต้นแล้วต้นเล่า กลายเป็นเส้นทางที่ชัดเจนสายหนึ่ง หลี่ชิงมีสีหน้าแตกตื่น ร้องตะโกนขึ้นว่า ตาม อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ หากสัตว์ประหลาดหนีลงน้ำ คิดจะกำจัดคงเป็นเรื่องยากเย็นยิ่ง ซ่งถิงเฟิงกระโจนตัวขึ้น กระโดดเหยียบไปตามกิ่งไม้ ดูราวกับเป็นวิชาตัวเบาของยอดฝีมือในยุทธภพ เขาเหยียบกิ่งไม้กิ่งหนึ่ง ออกแรงดีดตัวลอยขึ้นกลางอากาศ ก้มหน้ามองไปทั่วป่า กล้ามเนื้อมือขวาที่ถือดาบพองขึ้นจนแขนเสื้อขาด ฮ่า ดาบถูกซัดขว้างออกไป กรีดผ่าอากาศกลายเป็นประกายแสงสีเงิน หนึ่งอึดใจให้หลัง พลันได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดแผดร้องอย่างเจ็บปวดดังมาจากในป่า ซ่งถิงเฟิงหมดสิ้นเรี่ยวแรง ร่วงลงในป่า จูกว่างเซี่ยววิ่งไล่ตามมา ก็มีวิชาตัวเบาด้อยกว่าซ่งถิงเฟิง ทว่ามีพลังเข้มแข็ง เมื่อไล่ตามทันเจ้าสัตว์ประหลาด พลันส่งเสียงตวาดกระโจนขึ้นกลางอากาศ ฟันดาบใส่ทันที ฉึก เจ้าสัตว์ประหลาดมีดาบปักอยู่กลางหลัง สะบัดหางกวาดจูกวางเซี่ยวกระเด็นออกไป แล้วหลบหนีต่อ เหลือเพียงหลี่ชิงกับสีชีอันที่ไล่ตาม แม่เสือดาวปราดเปรียว ไล่ตามหลังสัตว์ประหลาดไม่ลดละ แต่ยังคงไล่ตามไม่ทัน ไม่นานก็ออกจากป่า ไล่ตามไปอีกครู่หนึ่ง ก็พบแม่น้ำ แม่น้ำใหญ่ไหลเชี่ยวกรากปรากฏตรงหน้า ตูม สัตว์ประหลาดกระโจนลงแม่น้ำ คลื่นน้ำแตกกระจาย เมื่อปราบสตรีผู้ห้าวหาญรู้สึกผิดหวัง พลันเหลือบเห็นสีชีอันกระโจนขึ้นสูง ปลดหน้าไม้ที่เอว เล็งเป้าแล้วกดหน้าไม้ด้วยท่วงท่าสง่างาม พริบตาที่ลูกศรพวยพุ่ง ลมปราณนั้นแข็งกล้าพลันระเบิดออก มือปราบหญิงมองไม่เห็นแม้แต่เงาของลูกศร เพียงได้ยินเสียงพิ้วพุ่งลงน้ำ เพียงไม่กี่อึดใจ พลันบังเกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้น ผิวน้ำกลายเป็นสีโลหิต ก่อนที่ร่างสัตว์ประหลาดยาวสองจ้างจะลอยขึ้นมา สาเหตุการตายคือถูกลูกศรทะลวงหัว หลี่ชิงตะลึงลาน หันศีรษะกลับไปช้าๆ ก็เห็นคนเคาะยามเยาว์วัยผู้หนึ่งยืนอยู่ สีชีอันยักไหล่กล่าวว่า ข้าเป็นคนดวงดีมาตลอด